นี่คือทีม กู้ภัยครับทีมกู้ชีพ โยสนามบ้านท่าวารีครับเพิ่นคัดแต่คนหน้าตาดีมากครับ เปียงไหนครับหน้าตาดี
ครับ
หน้าตาดียังดีผู้สาวเป็นยังไงผู้สาวหลายบ่ครับ
บ่มีครับผม
<laughs> บ่มีครับนี่ครับ น้องคนนี้ล่ะมีระบบผู้สาว
บ่มีครับ
ยังบ่มีนี่เด้
บ่มีครับ
มีบ่โอ้บ่มีผู้สาวนั่นเด้มีบ่
บ่มีครับ
นี่ยังบ่มีเด้อครับพี่น้องครับนี่เป็นการแข่งขันเรือยาวประเพณีสนามบ้านท่าวารีอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี พอดีทีมงาน กู้ภัยเพิ่นทางน้ำเพิ่นมานั่งอยู่ใกล้ๆเลยสัมภาษณ์เห็นเพิ่นหน้าตาดีเลยมาคุยเว้าจากับเพิ่นมาจากทางไหนครับ
มาจากมูลนิธิกู้ภัยเขื่องใน59อำเภอเขื่องในครับผม
มาจากกู้ภัย59เขื่องในนะครับ ครับผม นี่ครับ หน้าตาก็ดีแน่อยู่เนาะเฮาเนาะ
ครับ
ตามภาษาคนหน้าตาดีแหละครับ มาช่วยเหลือชุมชนเฮาครับมาช่วยเหลือชุมชนบ้านท่าวารีครับ